ใครอยากจะ จะถอนหุ้นก็เข้ามาแจ้งได้นะคะเราก็จะยินดีคืนเงินให้นะคะตรงนี้เราก็ให้มาแจ้งเป็นในรายไปเพราะว่า รับแจ้งรับรับแจ้งรับแต่ว่าคุณต้องเอาใบหุ้นมานะคะครั้งวันวันที่ยี่สิบหกเอามาให้เลยนะคะ ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะรับแจ้งนะคะ นะคะ เอาวันที่ยี่สิบหกแล้วกันนะคะเอาวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะข้างนอกนะคะ รับรับกรณีที่ จะให้ท่าน แสดงความจำนงและบอกบัญชีบริษัทบัญชีของท่านด้วยนะคะเราก็จะเราก็เราเราจะตั้งโต๊ะนะคะในช่วงสายๆนิดนึงช่วงบ่ายเที่ยงเที่ยงนี่แหละท่านมาท่านก็ ดำเนินการนะคะ ค่ะก็ก็สักประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเราคงไปตั้งโต๊ะได้นะคะของวันที่ยี่สิบหก คืออาทิตย์ที่สี่ของเดือนนี้นะคะ หลวงปู่จะมีแสดงธรรมเพราะอาทิตย์ที่สองเนี่ยท่านท่านจะไปปลูกป่านะคะอาทิตย์ที่สามก็ปลูกป่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นที่กิจกรรมที่วัดก็จะมีในวันที่ยี่สิบหก เออยี่สิบสามค่ะขอโทษทีเป็นอาทิตย์ที่สี่ของเดือนนะคะก็ช่วงเช้าก็จะมีตรวจรักษา ช่วงบ่ายก็หลวงปู่ก็แสดงธรรมตามปกตินะคะแต่ว่าทางทีมงานของพฤกษายาไทยส่วนใหญ่เราก็จะช่วยหลวงปู่ในเรื่องของการตรวจรักษาคนไข้อยู่ก็น่าจะสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงก็น่าจะเสร็จ เป็นวันที่ยี่สิบสามค่ะขอโทษทีค่ะยี่สิบสาม ถูกไหมคะ ค่ะวันที่ยี่สิบสามนะคะเป็นอาทิตย์ที่สี่ของเดือนนะคะ ก็ถ้า ถ้ายังไงก็บอกกันต่อด้วยนะคะแล้วทางเราก็จะไปประชุมกับทาง ทีมงานแล้วก็ผู้บริหารดูว่า เสียงบางส่วนก็ยังอยากให้เราดำเนินการต่อแต่ทางผู้บริหารก็อยากจะคืนเงินให้เหมือนกัน การก็ เดี๋ยวยกมืออีกทีนึงนะคะใครเห็นว่าสมควรจะจะจะปิดบริษัท แล้วใครเห็นว่าไม่ต้องปิดแต่ว่าทยอยมาคืนเงินได้ ค่ะ ค่ะ แล้วใครคิดว่าจะอยู่ต่อ สมควรอยู่ต่อ ค่ะ ก็ กระล้อมกระแหลมอย่างละสองมือ ก็ เดี๋ยวเราจะทำแบบสอบถามให้ท่านนะคะวันที่ยี่สิบหกเราก็จะส่งแบบสอบถามยี่สิบสามค่ะก็จะส่งแบบสอบถามด้วยแล้วก็คนที่จะไป รับเงิน นะคะที่จะ ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้น้องว่าไงนะคะ ถ้าพี่ทำน้องทำต่อใช่ไหม เพราะว่าคืออย่างนี้นะคะคือนโยบายหลวงปู่เนี่ยคือพี่ก็ไม่เข้าไม่ไม่แน่ใจว่าท่านมีจุดประสงค์ที่ให้ทำ direct sales direct sales ในที่นี้ก็คือขายตรงนึกออกไหมคะถ้าขายตรงแต่ในไอเดียของพี่ในความคิดของพี่เนี่ยก็คือว่า ขายเป็นล็อตใหญ่ๆนึกออกไหมคะขายล็อตใหญ่ๆให้กับโรงแรมแต่ละโรงแรมโรงแรมกรุงเทพมันเยอะพัทยา เอ่อกระบี่เพราะว่าในเครือข่ายโรงแรมมันรู้จักกันหมด แล้วเราเวลาขายแขกเช็คอินไปใช่ไหมคะของมันต้องใช้แผนกแม่บ้านก็ต้องเอาเซ็ตของของเอเอ sanitary set เนี่ยไปวางไว้เวลาทุกคนไปอาบน้ำเสร็จบางคนอาจจะเฮ้ยสวยขอกลับบ้านนึกออกไหมคะจ่ายค่าห้อง โรงแรมจะต้องเปลี่ยนทุกวันที่แขกเช็คอินเปลี่ยนวันเช้าเย็นแล้วเขามีงบประมาณต่อขวด ที่บรรจุไว้นะคะเป็นจำนวนเท่าไหร่โรงแรมซื้อเป็นเดือนค่ะ ซื้อเป็นเดือนเลยเหมาเป็นเดือนอย่างโรงแรม Ambassador City จอมเทียนเขามีทั้งหมด แปดพัน กว่าห้อง แปดพัน กว่าห้องคูณสามสิบเข้าไปสิ คิดดูนะแล้วกรุงเทพอีกกรุงเทพมีสามตึก มี ตึกสุขุมวิท Main Wing แล้วก็ Tower Wing โรงแรมนารายณ์ก็มีดุสิตธานีก็มีแชงกรีล่าก็มีโอเรียนเต็ลก็มีเยอะแยะเราขายได้หมดเพียงแต่เปลี่ยนกลิ่น แล้วก็พอแขกต้องการสนใจใช่ไหมคะชอบ ก็สามารถเอาแพ็กเกจเนี่ยค่ะวางขายฝากที่ front ก็ได้ว่าอันนี้เรามีขายนะ หรือเราก็ขาย